นี่เกษตรอินทรีย์เงินล้านนะคะพาท่านผู้ชมมาดูสวนลำไยนะคะลำไยแปลงนี้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของสวนนะคะเห็นลำไยสวยๆนี่ไหมคะเราจะมีเทคนิคและก็เคล็ดลับดีๆนะคะ หนูสวัสดีค่ะ ค่ะ หนูแนะนำชื่อให้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้หน่อย
อ๋อชื่อจ๊อบ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจ๊อบ
ชื่อน้องจ๊อบนะคะอยู่บ้านที่ไหนนะลูก
บ้านบ้านครับมงคลหมู่สิบ
บ้านตามงคลหมู่สิบอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะเห็นลำไยสวยๆอย่างเงี้ยเห็นหน้าอ่อนๆอย่างเงี้ยคนทำลำไยนะคะวันนี้ขอเทคนิคหรือการทำลำไยให้ได้แบบนี้นะคะให้ผู้ชมทางบ้านได้รู้มั่งว่ามีเทคนิคดีๆอะไรน้องก็แบ่งปันหน่อยค่ะ
อ๋อใช้ใช้ใช้มาเพื่อใช้ของบริษัท พี เอ็กเค ใช้ตั้งแต่ บำรุงต้นเปิดตาดอกแล้วก็ฉีดสะสมอาหารแล้วก็ใช้ยันเก็บเลย
ค่ะ อืม ใช้ตัวเดียวเนี่ยนะคะ
ใช้ตัวเดียว
โอ้แสดงว่างั้นก็ไม่ต้องยุ่งยากอะสิใช่ไหม
ไม่ต้องยุ่งยาก
แล้วใช้มากี่ปีแล้วคะ
ใช้เข้าปีนี้ปีที่สาม
ใช้ปีที่สามแล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้ก็ใช้ยาเคมีตามท้องตลาดทั่วไปก็เป็นหนี้เป็นสินเขาตั้งสี่แสน
เป็นหนี้ตั้งสี่แสนนะคะแล้วก็
ก็ ทำใหญ่ปีนี้ทำใหญ่ปีแรกปลดหนี้สี่แสนแล้วก็สามารถซื้อที่แปลงนี้ได้ละ
นั่นนะคะ
ล้านห้า
ว้าวสุดยอดมากเลยนะคะน้องปลดหนี้ได้นะคะแล้วน้องเนี่ยเป็นคนทำลำไยเองด้วยนะคะเป็นน้องเป็นคนฉีดยาเองด้วยใช่ไหมคะ
เป็นคนฉีดยาเองทุกรอบ
โอ้โหเนี่ยค่ะอายุน้อยร้อยล้านนะคะเป็นไปได้เลยนะคะวันนี้ก็คือหนูก็มีเทคนิคก็คือน้องจะบอกว่าอ่าการใช้ของ My Power เนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยาก
มันไม่ได้ยุ่งยากมันใช้แบบตัวเดียวจบแล้วก็บวกยาตามท้องตลาด
มันไม่ได้ยุ่งยาก
แบบฆ่าแมลงครึ่งนึงยาเชื้อราครึ่งนึงแบบนี้แค่นี้แค่นิดหน่อย
อ๋อ นิดหน่อยใช่ไหมคะอ่านิดหน่อยเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรนะ
คือตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะที่น้องบอกก็คือตั้งแต่เริ่มต้นยันเก็บเลย
ยังเก็บ
ตอนนี้ก็เดินยิ้มกับสวนทั้งวันเลยนะคะนี่ก็เป็นลำไยเงินล้านของน้องเอ่อน้องจ๊อบเนาะค่ะน้องจ๊อบวันนี้ก็น้องจ๊อบก็มาแบ่งปันนะคะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านฝากน้องจ๊อบฝากถึงท่านทางบ้านหน่อยค่ะ
ฝากถึงเกษตรกรท่านใดที่เป็นเพื่อนชาวสวนลำไยด้วยกันนะก็ ใช้ใช้บริษัทของ พี เอ็กเค นี่จะไม่ผิดหวังเลยเนี่ย
ไม่ผิดหวังเลย
แล้วก็ได้จับเงินล้านทุกปีเพราะว่า
ใน
เพราะว่าลำไยจะลูกเป็นร้อยก็จริงแต่ว่ามันก็โตเสมอ
อ่า
ขนาดแต่งช่อไม่ขาดก็ยังจะโต
ค่ะน้องบอกเป็นร้อยก็โตทั้งร้อยนะคะไม่มีปัญหาในเรื่องของความโตและก็เรื่องผิวใช่ไหมน้อง
เรื่องผิวผิวเนี่ยสวยผิวผิวเหลืองทอง
ค่ะ อืมนี่ค่ะก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่น้องก๊อฟมาแบ่งปันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องก๊อฟนะคะที่ให้ข้อมูลเนาะค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ